เอ อมูเลต เฮลโล โซล่า
พอขายไม่ดีต้องทำอะไร
มู
มู ระหว่างที่ทำร้าน
ค่ะ
อยู่ๆตื่นเช้ามา
มีเลือดมาป้ายที่เก้าอี้ครับ
มีเลือด
ครับ ลูกค้าทักเยอะครับ
ทักว่าอะไรอะคะ
ลูกค้าทักว่า
ปิดร้านบ่อย กลางคืนก็บอกคนเยอะ
นั่น
ฮะ
ทั้งๆที่ว่าขายไม่ได้ไม่มีคน
อ่ะคุณเห็นของไหมเอา
ไม่เห็น
คุณเห็นผีไหมเอา
เห็น
อุ้ยถ้าคนสายชัยภูมิฮวงจุ้ยบอกเลยว่าโอ้ยขายได้ก็เก่งแล้ว
อืม
เอางี้ละกัน
เห็นกันชัด
เห็นกันชัดๆเขาสามารถสื่อสารได้ไหม
เขากรี๊ด
โอ้ยกี้ทำไมครับผมถามตายายหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับพี่โน้ต
จับใจความได้ว่ามีคนทำเสนียดใส่เขา
อุ้ย
เขาก็บอกแค่ว่าเขากลัวว่าจุดจบมันจะเป็นเหมือนทุกครั้งที่มีคนมาทำ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะและวัน
ๆครับผม
ค่ะ
นี้เราอยู่ที่
นน
นนทบุรี
บางกรวย
ทบุรีบางกรวย
บางกรวยนะฮะซึ่งเรื่องราววันนี้ใครที่มีร้านอาหาร
ค่ะ อืม
อืม
ใครที่มีร้านค้าต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ควรจะดูว่าร้านคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ใช่แล้ว
ใช่
นะฮะด้านหลังผมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นผมยังไม่บอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ขายดีแล้วก็ไม่ดีขายดีแล้วก็ไม่ดี
อืม
ขายดีสองวันแล้วก็ไม่ดีห้าวันทำอะไรพอขายไม่ดีต้องทำอะไร
มู
มูไปหาครูบาอาจารย์อ่ากลับมาอ้าวขายดีเว้ยแล้วเสร็จแล้วแป๊บๆก็ขายไม่ดีอีกโอ้โหอันนี้
อืม
โหพี่เจ
มันเป็นเรื่องปวดหัวนะ
หนูจะบอกว่า
มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
หนูจะบอกว่าเต็มหลังคาเลย
หมายถึงอะไร
สิ่งที่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
อุ้ย
ที่มันเป็นเหมือนผู้ชายแล้วนั่งยองๆ แล้วก็มีเด็กแล้วก็ใส่โจงกระเบนแล้วนั่งยองๆเต็มหลังคาเลย
อ๋อ
แต่หนูไม่รู้ว่าเกี่ยวกับที่มูมาหรือเปล่านะคะ
อ่าฮะอ่าฮะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่ามันมีหลากหลายเรื่องราวซับ
อันนี้ไม่ทราบ
ครับ
ซ้อนนะเพราะว่าคนทำธุรกิจ
อืม
ยังไงก็อาจเจอปัญหานี้เอางี้ละกันอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
เชิญพี่โน้ตครับสวัสดีครับพี่โน้ต
สวัสดีค
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่าร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
่ะ
ประมาณปีกว่าๆครับผมปีใช่ครับปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆ ตอนเปิดแรกๆโอ้โหเพื่อนฝูง
เดือนหนึ่งเดือนสองเพื่อนเพื่อนเยอะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็มากันแต่ผมเราก็ไม่ได้คิดตรงนั้นว่าเราจะขายดี
อ่ะ ครับ
เราก็จะมาวัดกันสามสี่ห้าประมาณเนี้ยครับก็ก็ดีแล้วมองว่าอยู่ได้แล้วครับ
อืมอืม ปรากฏว่าระหว่างที่ทำร้าน
ค่ะ
อยู่ๆตื่นเช้ามา
มีเลือดมาป้ายที่เก้าอี้ครับ
มีเลือด
ครับ
มาป้ายเต็มโต๊ะเลย
อ่า เก้าอี้ ห้า ตัวครับแล้วก็แล้วก็โต๊ะตัวหนึ่ง
เก้าอี้ห้าตัว อ่าฮะซึ่งเก้าอี้เนี่ยเป็นเก้าอี้ลักษณะแบบไหน
ครับจะ เป็นกองฟางครับ เป็นกองฟางแล้วก็เอาแรปมาแรปครับ
นึกออกไหมนึกออกไหมเป็นเก้าอี้กองฟางแล้วก็
นึกออก นึกออกนึกออก
มาแรปไว้
ก็เริ่มต้นที่มีปัญหาเลยอะครับ
ครับ
ก็จะมีที่ว่าโดนเลือดมาป้ายที่เก้าอี้หน้าร้าน เก้าอี้หน้าร้านเนี่ยของเดิมจะเป็น เป็นโต๊ะ สาม ตัว แล้วก็มีเป็นเก้าอี้เป็นใช้ผมใช้เป็นกองฟางแล้วก็มาแรปเอา แล้วก็มีเลือดมาป้ายห้า ห้าตัว อยู่ดีนั่งเงียบขายไม่ได้สักวัน สัก สักอย่างเดียวเลยก็มีครับ
ไม่มีคนเข้า
ขายไม่ได้ไม่มีคนเข้าเลย ขายได้ สามร้อย ขายได้ สองร้อย จากที่ขายได้ แปดเก้าพัน หมื่นกว่า กลายเป็นขาย ขายได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ลูกค้าก็ทักบ่อยว่าปิดร้าน
ทักว่าปิดร้านแล้วแล้วเราปิดไหม
ตรง ไม่ได้ปิดครับ
เปิดตลอด
เปิดตลอด
แล้วก็เปื้อนที่โต๊ะอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าฮะซึ่งเรามองแล้วไม่ใช่เลือดของน้องหมาหรือน้องแมวที่บางทีมีมีโรคที่ก้น
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
อ่ามาปาดไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่แน่นอนครับ
พอเจอแล้วทำไงตอนนั้น
ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีครับ ไม่คิดอะไร
อ่า
คิดว่าโดนแกล้ง
อ๋ออ๋อไม่ใครมาแกล้งรุนแรงขนาดนี้นะ
ก็ไม่ ใช่ครับ ก็เลยไม่ใส่ใจครับ
ไม่ใส่ใจเลย
จนลูกค้าทักเยอะครับ
ทักว่าอะไรอะคะ
ลูกค้าทักว่า
ปิดร้านบ่อย
ปิดร้านเหรอวันนี้ขับรถผ่านเอาทำไมปิดร้าน
แล้วก็ กลางคืนก็บอกคนเยอะ
นั่น
ฮะ
ทั้ง ๆ ที่ว่าขายไม่ได้ ไม่มีคน อะไรเงี้ยครับอืม
อ่าฮะเอาเอาตรงๆว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วสามเจ้า
ใช่ครับ ใช่
อยู่ไม่ได้หมดเลย
ใช่ครับ
คราวนี้ก็ไปหาครูบาอาจารย์ทำไม่รู้กี่เจ้าแล้วไม่รู้กี่รอบแล้วเอางี้แล้วกันสุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิม
ใช่ ก็ทรง ๆ ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ทรงๆนะ
ใช่ครับ
โอเคเอาสิ่งนี้ก่อนเลยผมมองถึงเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นก่อนแล้วกันคุณบอกว่าโอ้อยู่เต็มหลังคาเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
มีทั้งเด็กมีทั้ง
ทั้งผู้ชายทั้งมีหัวและไม่มีหัว
อ่า อ่าฮะ
และก่อนหน้าเนี้ยที่จะเห็นนั่งบนหลังคา
ครับ
คือตรงริมคลองอะค่ะ
ริมคลอง
ใช
อุ้ยขอ่โทษนะครับโดนบ้านใครก็ไม่รู้อ่าอ่า
อ่ะ ส้มเห็นเป็นผู้หญิง
ครับ
ใส่เป็นเหมือนผ้าถุงสีแดงๆ
อืม
แล้วก็เสื้อสีดำๆแล้วก็ผมยาวๆปิดหน้าปิดตาปกหน้าปกตาแต่ว่าไม่ได้ถึงกับปิดลงมาหมดนะ
ครับ
อยู่ริมน้ำแต่ไม่รู้ว่าทำอะไร
แต่ก็ไม่รู้ว่าที่นั่งอยู่เนี่ยมานั่งเพื่อร้านนี้หรือไปนั่งเพื่อบ้านนู้น
อ่ะไม่รู้แต่แต่มันอยู่ฝั่งร้านไง
ไม่รู้ เอาอยู่ฝั่งร้านอ่าอ่าอ่า
อยู่ฝั่งร้านมันอยู่ฝั่งเดียวกับร้านมันไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้าม
มาถึงเรื่องของชัยภูมิต่ออันนี้เนี่ยคือถ้าคนสายชัยภูมิฮวงจุ้ยบอกเลยว่าโอ้ยขายได้ก็เก่งแล้ว เอางี้ละกัน
เห็นกันชัดๆหลัดๆเลย
เห็นกันชัดๆอ่ะเอาจุดแรกอาจารย์โอเอาเอาเอาบอกก่อนว่าหันหน้าไปทางทิศอะไร
<laughs> โอ้โหอันนี้ที่เหนือครับข้างหลังใต้
ทิศเหนือ หลังพิงใต้
ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้ชัยภูมินี้แย่เลยของคนเปิดร้านคือ
โอ้โห นี่สิ่งที่แรกเลยเนี่ยที่มองเห็นคือสะพาน
มีสะพาน
เราอยู่คอสะพาน
นี่คือสะพานนะข้ามคลอง
แล้วกระแสเนี่ยกระแสเนี่ยมันไม่ได้หยุดนะพี่เจมันไหลลงยาวไปนู่นเลย
เออ ครับ
แล้วที่ตรงไปเนี่ยอีกนิดเดียวนะมันกลายเป็นคันธนู
ถ้ามองจากด้านนี้เนี่ย
ก็คือโค้ง
ใช
คือรถมัน่โค้งมาแล้ว กระแสเนี่ยตรงเข้านี่เลย
อ่าใช่
ใช่
อ่าฮะก่อให้เกิดอะไรกับร้าน
โอ้โหขวางกระแสด้วยหนึ่ง
อ่า
สองใต้สะพานมีน้ำ
อ่า
แล้วน้ำเป็นน้ำเสีย
ครับ
ส่งกลิ่นเหม็นเพราะฉะนั้นในหน้าหน้าร้านเนี่ยที่หันไปทางเนี้ยถ้าส่งกลิ่นเหม็นแล้วเนี่ยโชคลาภหรือสิ่งที่ไม่ดีมันย่อมไม่เข้า
อ่า อ่า
เพราะหน้าบ้านจะต้องมีสิ่งที่ดีเข้าคือโชคลาภ
อ่าฮะ
หน้าบ้านเราจะเน้นโชคลาภ
ถ้าเป็นน้ำต้องเป็นน้ำดีน้ำสะอาด
น้ำดีใช่
อ่า
พอนี้ออกมาปุ๊บเจอเลยสะพานแล้วข้างล่างเนี่ยที่มองไปเป็นน้ำเน่าน้ำเสียแล้วงั้น
อ่า ครับ อือฮึ
โชคลาภมันก็ไม่เข้าลูกค้าเอ่ยอะไรเอ่ยต้องระวังเลยนะเจอคนไม่ดี
อ่า อุ้ยเหรอ
เข้าร้าน อือฮึเจอคนไม่ดีเข้าร้าน
ใครอยากได้คนดีเข้าร้านคุณต้องไปหาน้ำดีๆเข้ามานะ
<laughs> เอาจริง
คราวนี้เดี๋ยวผมกำลังจะให้ดูบางสิ่งบางอย่างเพราะว่า พี่โน้ตบอกเราว่า ไม่ได้มีแค่บริเวณนู้น บริเวณที่หนูเห็นผู้หญิงนะคือตอนนั้นโต๊ะและเก้าอี้อยู่ตรงนั้นป่ะฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
คืออยู่ตรงนั้น
ค่ะ
แต่มีอีกจุดหนึ่งที่พอเจอเหตุการณ์นั้นแล้ว เก็บเรียบร้อยหมดแล้ว มาเจออีกเหตุการณ์หนึ่ง เจออะไรฮะ
ผ้าอนามัยครับ
ฮะ
ผ้าอนามัย
ใช่ครับเจอผ้าอนามัยถ้าเป็นผ้าอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้
ครับ
มันก็ควรจะอยู่ในซองอยู่ในห่อแต่เนี้ยมันก็เป็นผ้าอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้
อืม ครับ
แต่มันเปิด
เปิดอ้าออกมาแล้ว
เปิดมาอ้าออกมาแล้ว
อาจจะ คนงานหรือ คนแถวๆนี้ กำลัง มาเยี่ยว แล้วผ้าอนามัยหล่น
ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้
เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ผมผมสันนิษฐานว่าปลิวมาแล้วผมก็มานั่งคิดว่าจะปลิวมายังไงทั้งแผ่นแล้วแบบ ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
เจอตรงไหน
ข้างข้างร้านครับ
มาผมพาไปดูก่อนเลยอ่ะผมพาไปดูก่อนเลย
ตรงข้างร้าน
ขอบคุณค่ะสปอนเซอ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์แหมถ้าไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเรานะฮะ
ร์ จ้ะ ค่ะ
ใครที่อยากสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีให้เราได้ไปต่อเนี่ยโอ้โหกราบเลยครับนี่โทรมาเบอร์นี้เลยนะฮะ
จ้า ขอขอบคุณเออ m u l e t ค่ะ
โอ้ไหว้สวยมากเลยขอขอบคุณเออ m u l e t ครับ เครื่องรางของขลังนะ
ใช่
นี่เลยเขาย้ายตลาดแล้วด้วย
ใช่ไปที่ตลาดส่วนมาก
อ่ะ เข้าไปเลือกหาดูได้ที่ช็อป
ที่ชอบ
ตลาดสวนหมาก
ใช่
นะฮะเข้าไปดูได้เลยมีโอ้โหของดีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
ดีหรือว่าใครจะส่งซ่อมที่นี่เขาก็รับปรึกษาด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะ เข้าไปติดตามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เพจ A
เออ m u l e t ค่ะ
Amulet ครับผม
ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่า
นี่ครับอยากจะติดโซลาร์เซลล์ช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่าไฟขึ้นแล้ว
ล้อเนี่ยก็ซ้อมตกนรกขนาดนี้
ใช่ และถ้าคุณติดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว หรือติดตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ประหยัดไปเยอะแล้วนะ
อืม
ติดโซลาร์เซลล์นะ ผมบอกเลย หาบริษัทที่ดีปัญหาเกิด คุณตามหาคนคนนั้นได้ไหม
เออบริการหลังการขายนะ
และ Hello Solar เรายังอยู่ตรงนี้ โทรมาได้เลยครับผม
จะอยู่แถวแถวแถวช่วงนี้ครับแถวแถว
เหมือนเคยทำประตูตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ได้ทำประตูครับเหมือนเจ้าของเก่าเขาทำให้เหมือนเป็นที่นั่งถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับแต่เจอเจอช่วงนี้ครับช่วงกอหญ้าข้างใน
เป็นไปได้ไหม ว่าจะเป็นของ หรือ
มันก็มีหลายปัจจัยอ่ะคนมัก
ครับ
เออ
ง่าย
เออ
เออ
คนมักง่ายอ่าฉันเอามาแล้วแล้วปุ๊บไม่รู้จะทิ้งไหนแล้วมันก็มีประเภทมักง่าย
ยังไม่ได้ใช้ไง
อ่าอ่ายังไม่ใช้แต่
แต่ผมว่าระหว่างที่นั่งเยี่ยวแล้วมันหล่น
อ่ามันก็มันมี
มุมนี้ไม่ได้
ไม่สามารถเป็นไปได้เหรอ
ไม่ได้
อ่ะคุณเห็นของไหมเอา
ไม่เห็น
คุณเห็นผีไหมเอา
เห็น
อุ้ย
แต่ของไม่เห็น
อ่ะสมมติเห็นผีคุณเห็นอะไรไม่สมมติละของของที่คุณเห็นตอนเนี้ย
เห็นคิดว่าผู้หญิงนะพี่นั่งยองๆตัวสมตัวเลอะเลอะเกลอะเกลอะกลางๆ แล้วก็ผมกระเซอะกระเซิงคิดว่าผู้หญิงเขาผมยาว
เป็นผู้หญิง
แล้วก็หันมามอง
คือเขานั่งยองๆอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็หันมามองค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่คุยอ่ะพี่เหมือนกลัวเหมือนอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออผมผมนึกภาพผีตนนี้ออกเป็นแบบอึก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 อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะ
อึกอักอึกอักแบบ อะไรอะไรจะมาคุยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมอง กลัวกลัวเราหน่อย
มองว่าเป็นของได้ไหมถ้าจะบอกให้อย่างนี้
ๆก็ มันก็ได้นะพี่เจเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าเขามาอยู่ตรงนี้ทำไม
คุยไม่ได้
ถามว่าเกี่ยวกับผ้าอนามัยไหม
เออหนูเกี่ยวกับผ้าอนามัยไหม
ตกลงยังไงตอนแรกใส่หัวเราตอนนี้พยักหน้าคืออะไร เขาบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวกับผ้าอนามัยแต่เขาบอกว่ามันมีคนส่งเขามา
อ่า ถ้ามีคนส่งเข้ามาเขาพูดได้นะ
มันมีคนส่งเขามาเขา
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเออหมายถึงคนที่ส่งใช่ไหม
อ่า
มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
หุย เอา เขาบอกลักษณะได้ไหม
อ่าผู้หญิงเนี่ยผอมๆ
อ่า
ตัวไม่สูงมาก
อ่า
ผมยาว
ผู้ชายล่ะ
ผู้ชายท้วมๆ
อย่างพี่โน้ตท้วมไหม
ท้วม ท้วม
แปลว่าหุ่นประมาณนี้นะ
ประมาณมีอาอาจจะหมีกว่านี้หน่อย อาจจะหุ่นหมีกว่านี้หน่อยอ่า
เอาอาจจะ นี้หน่อยอ่าอ่าเพราะว่าเราก็มีอยู่ในใจของเรา
ใช่ก็ไม่ได้ถึงกับอ้วนมากครับก็ก็คือ
อ่า อวบอวบ
ตรงไหนพี่ข้างในนี่หรอ
ประมาณประมาณบริเวณประมาณนั้นครับ
นี่นะ
หนูเห็นเป็นข้อมือผู้หญิง ข้อมือประมาณหนูอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย โยโยนไว้แต่เห็นแค่ข้อมือนะผิวประมาณหนูก็ได้แต่ว่าอาจจะเข้มกว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยออกออกเหลืองไม่ใช่คนดำแดง
อ่าตรงใจคุณไหมพี่โน้ต
เขาออกจะ ก็ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นคนผิวขาวแต่ไม่ได้ขาวจั๊วะครับ
ไม่ได้ขาวคือคือของหนูอย่างเงี้ยหนูจริงๆหนูเป็นคนขาวแต่หนูโดนแดด
อย่างนี้เรียกขาวไหม
ประมาณอย่างเงี้ยแหละครับประมาณ
เออประมาณ
อ่า
อย่างเงี้ยใช่ครับ
อย่างหนูอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะเหลือง
ก็คือเป็นคนขาวแต่ว่าโดนแดด ตรงนี้อะครับ
อ่า
อืม
ประมาณนั้น
ตรงนี้นะแล้วคุณเห็นข้อมงข้อมือ
เห็นข้อมือผู้หญิงประมาณข้อมือประมาณหนูอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า มีผู้หญิง อ่าฮะแปลว่าผู้หญิงที่นั่งงอกงอกแงกแงกอยู่ตรงนี้คือของแน่นอน
ใช่
อ่ะมาถึงตรงนี้นะพอดีว่าเมื่อกี้นี้ผมคุยกับพี่โน้ต
ค่ะ
พี่โน้ตที่บอกว่าให้คนเนี่ยมาทำพิธีแก้ต่างๆ
ใช่ครับ
อ่ะมีมีครูบาอาจารย์
ครับ แล้วก็
อ่ะ มีใครอีก
มี มีร่างทรงก่อนครับ
มีร่างทรงก่อน
ใช่ครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์ครับ
อ่ะ ผมถามก่อนเมื่อกี้ผมได้ข้อมูลมาแล้ว
ค่ะ
คุณเห็นอะไรบริเวณนี้บ้าง
บริเวณนี้นอกจากวิญญาณที่นั่งอยู่บนหลังคากับผู้หญิงคนนั้น
อ่า
ยังไม่เห็นอะไรค่ะพี่เจ
ผมให้รอบๆได้อย่างนี้อ่ะอุ้ย
ถ้า
นี่มันเน่าอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าข้างล่างเห็นเป็นเหมือนกับคุณตาและเด็กและผู้หญิงถ้าข้างล่างนะแต่หนูไม่รู้เกี่ยวกับร้านหรือเปล่า
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าเห็นเห็นอยู่ใต้สะพานเป็นคุณตาผู้ชายแก่ๆหน้าเออใส่ไม่รู้กระจงกระเบนหรือกางเกงไม่แน่ใจแต่ว่ามีผ้าเข่าม้าหรือผ้าพาดคาดพุงอย่างเงี้ยแล้วไม่ใส่เสื้อ
ตา อ่า อืม ครับ อืม
แล้วก็เด็กไม่ใส่เสื้อแต่งตัวคล้ายๆใส่จงกระเบน
อืมก็เป็นแบบโหโบราณเลยนะ
คล้ายๆกับยุคแบบนานหน่อยอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ผู้หญิงแต่ผู้หญิงเนี่ยมีความคล้ายกับผู้หญิงที่เห็นตรงนู้นแต่ไม่ใช่คนเดียวกัน
มีความคล้ายยังไง
มีความคล้ายไปถึงว่าตาจะแบบคมๆเหมือนกันผมยาวปรกหน้าเหมือนกันเสื้อดำๆเหมือนกันแต่ข้างล่างไม่เห็นว่าใส่ผ้าถุงหรือใส่อะไรมันเหมือนเขาอยู่ในน้ำอะอารมณ์เหมือนแบบพรายน้ำหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าอันนี้ส้มไม่ไม่ไม่ฟันธงนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าลักษณะมันคล้ายแบบนั้น
อ่า ครับ อ๋อ อ่าฮะ ครับ อือฮึ
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขามีความเหมือนกับมองขึ้นมาข้างบนตลอด
อืม
มองขึ้นมาที่ร้านเนี่ยตลอดแต่ว่าไม่ได้เพิ่งมาตอนที่พี่โน้ตมาทำเขามาตรงเนี้ยนานแล้วใช่
อืม เขาอยู่มานานแล้ว อ่าฮะอ่ามีใครเคยบอกเห็นอะไรบริเวณนี้
มีทั้งร่างทรง แล้วก็ครูบาอาจารย์ครับ
ครูบาอาจารย์นะแล้วก็ร่างทรงบอกว่า
ครับ ใช่ ว่ามีผู้หญิงอยู่ตรงเนี้ยครับ
ผู้หญิง
ใช่ครับ
ลักษณะเหมือนที่น้องส้มพูดไหม
ก็ อืม เขาบอกแค่ว่าผู้หญิงครับ
เขาไม่ได้บอกลักษณะ
อ๋อไม่ได้บอกรายละเอียดนะ
ใช่ไม่ได้บอกลักษณะใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ แต่ว่าเขาอะไม่สามารถทำอะไรที่ร้านได้ เขาก็เป็นเหมือนแบบ
อืม
เหมือนสัมภเวสี เหมือนอะไรอย่างเงี้ยแหละครับแต่ไม่สามารถทำอะไรที่ร้านได้
ครับผม
คือจริงๆหน้าร้านมาแล้วก็สะพานเลยเราไม่ได้มีรั้วที่สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อ่า ครับ
อ่ากั้นเป็นอาณาเขตที่ชัดเจน
อืม
ในการเก็บพลังที่ดีหรือไม่ดีมันการแยกแยกแยะออกนะ
ครับ ครับ
ทีนี้พอมาเนี่ยใต้สะพานก็ขึ้นมาหน้าร้านเลยกลิ่นเน่าเสียของไม่ดีอะไรต่างๆนานา
อ้อ อืม
พลังหยินมันก็เข้ามา
อือฮึ
และทิศเนี่ยมันเป็นทิศเหนือ
ครับ
ทิศเหนือมันเกี่ยวกับเรื่องงาน
ครับ
การทำงาน
อืม
ในการที่จะดำเนินเรื่องงานกิจการต่างๆว่าถ้าทิศนี้เสียมันก็ไปหมดแหละ
ครับ ที่บอกว่าครูบาอาจารย์มาแก้ร่างทรงมาแก้
ก็อาบน้ำมนต์ครับ
อือฮึ
อาบน้ำมนต์เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เลยตัดสินใจแบบมา ท แก้ที่ร้านด้วย เพราะว่า คือเขาก็บอกว่าที่ร้านน่ะมี
อืม
ที่ร้านน่ะมีแน่ ๆ แหละอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับประมาณ
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
แล้วมาแล้วเขาได้มาที่ร้านไหม
มาทำครับมาทำ
มาทำอะไร
มาสวดถอน
สวด
แล้วก็พรมน้ำมนต์ แล้วก็มีฝังหมุด แล้วก็แผ่นยันต์ ประมาณนี้ครับ
ฝังหมุด
ใช่ครับ แล้วก็ ก็ขายดีอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน ไม่เกิน เจ็ด วัน
อืม
ทุกครั้งที่ทำจะขายดีไม่เกิน เจ็ด วันดีกว่าครับ
เขาทำกี่ครั้งเขาทำกี่ครั้ง
ทำครั้งเดียวครับ
ทำครั้งเดียวพอทำเสร็จปุ๊บขายดีสองวัน
ประมาณ สองสาม วัน อะไรเงี้ยครับ
คำว่าขายดีเนี่ยคือไม่ใช่ว่าวันนั้นเป็นวันหยุดหรือเป็นวัน
ใช่ครับ
นักขัตฤกษ์ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นวันปกติเลย
ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ วันปกติครับ
จากนั้นเงียบเหมือนเดิม
ก็เงียบ ครับ เงียบเหมือนเดิม
คนนี้คนที่หนึ่งที่มาแก้
ใช่ครับ
อ่าฮะอ่ะ มีอะไรมีมีมีอะไรที่รู้สึกว่า แปลกๆไหมอ่าหลังจากนั้นครูบาอาจารย์มา ครั้งแรกเนี่ยคือไปหาท่าน เรานั่งสมาธิ
อาใช่ครับ ท่าน ท ผมสวดมนต์ แล้วก็อธิษฐาน อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จังหวะโชค เหมือนเพื่อนแนะนำไป แล้วก็จังหวะได้ไป
ครับ
ไปหาไปเจอท่าน
อืม
อย่างเงี้ยครับ ท่านก็ ทำเสกให้ สวด สวด แล้วก็ท่านดู ดูที่ร้านอะครับ ท่านคือ
ดูจากอะไรดูจากอะไร
ท่านนั่งสมาธิครับ
นั่งสมาธินะส่งจิตออกมา
ครับ
มาดูให้ท่านบอกว่า
คือท่านพูดได้หมดเลย ลักษณะร้านเป็นแบบนี้ ยันขนาดยันขนาดพื้น
อ๋อ ครับ
พื้นเป็นแบบนี้ ท่านก็บอกได้หมดเลย อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็พูดถึงว่าเรือ เรือที่ ที่แขวนอยู่หน้าร้านครับ
อ่าฮะนี่นี่ไปยกเรือมาไปยกเรือมาอ่า
นะครับ ท่าน อ่า ท่านพูดถึงขนาดว่า
ครับ
อ่า แม่นางกวักอะครับ
อืม
พาท่านมาดูหน้าร้านแล้ว
อ่า
แล้วก็มัน คือเหมือนท่านบอกว่ามีสไบเขียวกับสไบม่วง
อ่า
แล้วก็ท่านก็บอกว่าหน้าร้านตอนเนี้ยคือบดบังมืดมิดไปหมดเลย
ครับ
ท่านก็สวดให้ทำพิธีให้เลยครับ แล้วก็กลับมาก็เอาน้ำมนต์มาราดแล้วอยู่ดีก็ลูกค้าเข้า
อืม อืม
เข้า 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 วันนั้นคือขายดีเลยครับ
อ่า ขายดีวันนั้นเลย
ใช่ครับขายดีเลย
พอครูบาอาจารย์ทำเสร็จปุ๊บภายในสองสามชั่วโมงขายดีเลย
ขายดีเลย ใช่ครับขายดีมากมากกว่าที่ร่างทรงทำอีก
อุ้ยโอ้ เออ
วันเดียวคือขายดีเลยครับ
ครับ
แต่พอวันรุ่งขึ้นก็เงียบเลยครับ แต่ผมก็ตัดสินใจปิดร้าน
อ่า
แล้วก็คือเหมือนเราก็ไม่สบายใจแล้ว
อืม
เราก็ แต่คือใจตอนนั้นคือคิดว่า ถอดใจแล้วครับเพราะเหนื่อยที่จะ
อือหือ สู้ต่อ
สู้ต่อแล้วครับ คือ
อ่า
ไอ้เชื่อเราก็ไม่ได้เชื่ออยู่แล้วแล้วมายิ่งไปแบบนี้อีก
ครับ
เหมือนสู้กับอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยคิดว่า
อือหือ
พอดีกว่าไหมแต่ก็เลย
ครับ
ตัดสินใจโทร โทรกลับไปหา ลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ เขาก็บอกว่าพระอาจารย์ท่านบอกมา
ครับ
บอกมาแล้ว
ว่า
ว่าทางนั้นน่ะเขารู้แล้วว่าเราไปแก้ของเขา
อ่า
ซึ่ง เขาทำกลับมาคืนใหม่แล้ว
เติมเลยว่างั้นเถอะ
เติมแล้วครับ
มันมีบางตัวเนี่ยบางตนละกันที่มากับของที่ร่างทรงให้เอามาฝัง
อ่า ครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะจริงเหรอเดี๋ยวนะ ฝังอะไรกันไว้อะ
เป็นหมุดครับหมุดแล้วก็แผ่นยันครับแล้วก็มี มีมีดหมอ แต่มีดหมอน่ะพระอาจารย์ท่านท่านเห็นแล้วท่านก็ท่านเห็นตั้งแต่ในที่ท่านนั่งดูแล้วครับ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าให้ไปเอาออกแต่ก็ท่านก็บอกว่า
ให้เอาอะไรออก
เอามีดหมอ
มีด มีดหมอที่ปักท่าน
ของ
ของร่างทรงครับ
อือฮึ
ท่านท่านบอกว่า เหมือนไปตึงเขาไว้แล้วก็แล้วก็มีดเนี่ย มันมันมันมีอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ท่านก็ไม่บอกครับแต่คือบอกบอกว่าไม่ดีคือท่านไม่ให้ดึงออกเอง
ครับ
พอท่านมาท่านก็จัดการทำออกให้แล้วท่านก็สวดแล้วก็เอาน้ำมนต์นะครับราด แล้วท่านก็แบบพูดว่า เหมือนจะไปตึงเขาไว้ทำไมก็ให้เขาไปให้เขาไปกุดไปเกิดไป อุทิศให้เขาไปซะอะไรเงี้ยครับประมาณประมาณนี้ครับ
อือฮึแต่คือเอาออกไปแล้ว
เอาออกไปแล้ว
แต่แต่หมุดไม่ได้เอาออกใช่ไหมคะ
อือฮึ
หมุดยังไม่ได้เอาออกครับ
ฝังอยู่ตรงไหนครับ?
ตรงกลางนี่ก็มีครับตรงกลางร้านก็มีแล้วก็สี่มุมของร้าน สี่มุมของร้านจะเป็นแผ่นยัน
ประมาณหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปต่อนะ บริเวณนี้ อ่ะ พี่นุ้ยถอยหน่อย มาถึงตรงนี้ น้องส้มบอกว่าเห็นผู้หญิง
เห็นผู้หญิงนั่งอยู่เนี่ยค่ะบนบนรั้ว
นี่นะ
ใช่แถวแถวเนี่ย
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
เขาสามารถสื่อสารได้ไหม?
เขากรี๊ด
โอ้ย กรี๊ดทำไมครับ
ไม่รู้แต่
กรี๊ดยังกรี๊ดยังไง?
พอกรีดแล้วมันมีเหมือนเป็นน้ำเหมือนเลือดที่มันแบบดำดำแดงแดงดำดำๆอ่ะเอียงไปทางดำดำอ่ะออกมา
อ่า อ่าฮะ
หนูว่าเขาน่าจะเป็น ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์
เขาพูดออกมาเอง
อ่า แปลว่าถูกสั่งมา
ใช่
อ่าฮะ
อาจจะถูกสะกดไว้อาจจะถูกทำให้อยู่ตรงนี้
อืม อืม
ไว้เพื่ออะไรบางอย่าง
ครับ อือฮึ
เพราะว่าอันนี้มาในยุคพี่โน้ต
ครับ
ไม่ได้อยู่มาก่อน
อ่าโอเค
ค่ะ
แปลว่าถูกส่งมา
ใช่ค่ะ
อ่าฮะประกอบกับ
ถูกสั่งมา
ตรงนี้เนี่ยที่อาจารย์โอบอกว่าเป็นน้ำ
เสีย
น้ำเสีย
คือจริงๆจะบอกว่าเวลาคนเรามีอะไรเราก็จะทิ้งลงน้ำหมดเลย
ครับ
ทั้งของดีของไม่ดี
อือฮึ
ไม่เอามาจากวัดฉันไม่พอใจฉันก็นี่ของนู่นของนี่ไสยศาสตร์เวลาคนจะทิ้งก็ทิ้งลงแม่น้ำ
เออ มีวัดไหมล่ะแถวเนี้ย
เพราะฉะนั้นเวลา เวลาน้ำรัดพัดไปเนี่ยตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆมันก็จะไปอยู่ในน้ำนี่แหละเพราะสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะถ้าเป็นมันก็จะเยอะในน้ำ
ครับ อือฮึ
อือฮึมันก็มีโอกาสหลายๆสิ่งหลายอย่างเพราะถ้ามองจากตัวบ้านเนี่ยมองเข้ามาเนี่ยมันอยู่ทางไปหูเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็
ครับ อ่า
หยินน่ะมันจะขึ้นมาทางนี้
อืม
อืมมากกว่า
ครับ
พลังงานที่ไม่ดีนะ
ถ้าสมมุติว่ามองถึงในเรื่องของชัยภูมิเอาแบบโดยรอบจริงๆนะ
อือฮึ
ตรงนี้ ทำร้านอาหาร work ไหม
โอ้โหทำไม่ค่อย work หรอก
ถ้าในมุมนี้นะ ถ้าในการเปิดประตูเปิดประตูแบบนี้นะ
ใช่ ใช่ไม่ดีเลยฮะ
ไม่ work ไม่ดีเลย
จริงๆถ้าเป็นฮวงจุ้ยจริงถ้ามองแล้ว ต้องย้าย
คืออยู่ไม่ได้
ใช่ เพราะมันไม่เอื้อเลยนะ
อ่า
อ่าซ้ายขวาเราไม่เอื้อเลย
ต่อให้แก้ไปสิ่งที่มันแย่กว่ามันเยอะกว่า
อืม เราจะหมดเราจะเสียไปเรื่อยๆมันจะมาไปมาไปมาไปมันก็เหมือนตื้อทีนึง
อ่า
อ่าได้แล้วก็ถอยมาตื้อทีนึงอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนื่องจากชัยภูมิเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำเน่าเสีย
ครับ อือฮึ อืม
มันก็จะกินไปละหน้าบ้านเป็นรูปตัว
ครับ
แอล แล้วตอนนี้
อืม
ไปคอไปครึ่งบ้านแล้วนะ
คราวนี้ถ้าสมมุติบอกว่าถูกทำเป็นไปได้ไหมว่าคนที่ทำต้องการพื้นที่นี้
เขานั่งกอดเข่าแล้วเขาพยักหน้าอย่างเงี้ย เขานั่งคุกเข่าแล้วกอดเข่าแล้วพยักหน้าอย่างเงี้ย หนูว่าเชื่อผีเถอะ
คุณรู้สึกอย่างนั้นไหมว่าเขาต้องการพื้นที่นี้
ร รู้สึกครับ รู้สึก รู้สึกมาตั้งแต่ ที่เริ่มรู้สึกเชื่อ ก็รู้สึกเลย
รู้เลยว่า
ว่าเขาอยากได้อะครับ
คนนั้นอยากได้พื้นที่นี้
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งก็ไม่รู้เขาจะเอาไปทำอะไรอันนี้เราไม่ขอต่อแล้วกันเพราะว่าถ้าต่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถึงตัวเขาแน่ๆ
ใช่ครับ ครับ
แต่เขายิ้ม หนูถามเขาว่าแล้วเกี่ยวกับ ผู้หญิงผู้ชายคู่นั้นไหม เขายิ้ม ยิ้มออกมา
เขานั่งอยู่แล้วเขาก็ยิ้มตอบเรา
นั่งแบบกอดเข่าแล้วก็ยิ้มแบบทั้งๆที่เลือดมันกบปากอยู่นะ
เออเลือดดำๆแดงๆเออ
แล้วก็ยิ้มออกมา ยิ้ม ยิ้มออกมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะยิ้มซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่มีความหมายนัยยะในทางที่ใช่มากกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ คือหนูมองว่าพี่โดนแกล้ง และมันเป็นการโดนแกล้งที่แรงมากด้วย เพราะว่าสิ่งที่สื่อมาตรงนี้นะ ไม่รวมวิญญาณงอกแงกตรงนั้นนะ ที่เขาไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรเรามาก ตรงเนี้ย เขาสื่อมาประมาณว่า เขาต้องการทำลายล้าง ธุรกิจเรา ให้เราทำร้านต่อไปไม่ไหว
ผู้ชายรูปร่าง
ท้วม
อ่า
ดำ
กำลังจะบอกว่าเริ่มเข้าล็อกนะผู้ชายท้วมที่เห็นว่าทำเขาว่าไงต่อ
เขาพูดในเชิงว่ามันมีอะไรบางอย่างมาทิ้งไว้ที่ร้านตรง ข้างๆตรงเนี้ย
ลงคลองเงี้ยเหรอ
หมายถึงทิ้งลงน้ำอ่ะพี่
อ๋อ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 เราเดินลงได้ไหม
เพื่อให้แบบ ได้ แต่ต้องทางนี้ดีกว่าไหมพี่เจ
อ่าหนูลงเลยหนูลงเลย
บันได
ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่นี่นะ
แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ใช่
อ่า
อึ๊บ นั่งอยู่แถวๆนี้ค่ะ
ครับ คือคุณกำลังจะบอกว่ามีการทิ้งของบางอย่างอยู่ใกล้ร้าน
ใกล้ร้านแต่หนูไม่รู้ว่าทิ้งอะไร
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นคล้ายกับหนูเห็นไม่ชัดอะพี่มันชิ้นประมาณเท่านี้
อืม
ทิ้งลงไปแต่หนูไม่รู้มันคืออะไรอะมันเร็วมาก
อืม
คือหนูมีความรู้สึกว่า
ว่า
ของอันเนี้ย
อืม
มันมันเหมือนมันทำเพื่อต้องการให้ คนที่อยู่ที่เนี่ยอยู่ต่อไม่ได้
อืม
แล้วคนที่ทำเนี่ย อันนี้เห็นไม่ชัดนะพี่เจด้วยด้วยด้วยภาพที่ให้เห็นนะมันเห็นแค่
อืม
มือโยน
จุ่มลงไปครับ
ใช่แต่ลักษณะของของที่ทิ้งลงไปเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไรขาวๆอะ
ครับ ครับ
แต่หนูไม่รู้มันคืออะไรนะคะ
อืม
เออแล้วก็ผู้หญิงคนเนี้ยเขาให้เห็นแล้วเขาก็มองมองตะเงินลงไปในน้ำ
ครับ
เพื่อให้รู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้นะ
อะฮะ
แล้วเขาเนี่ย มาอยู่ที่เนี่ย เหมือนถูก ฝังไม่ใช่ฝังเขาเรียกว่าอะไร ถูกฝังไว้สถิตไว้อะขังไว้หรืออะไรสักอย่างอะหนูหนูไม่แน่ใจคำเขาว่าฝังหรือขังมันใกล้กัน
อืม
อยู่ตรงเนี้ยเพื่อให้ร้านเนี้ยทำอะไรไม่ได้
ครูบาอาจารย์เคยบอกเรื่องนี้ไหมครับ?
ไม่ ไม่ได้บอกครับ
ว่ามีการ ไม่ ไม่ อาจจะไม่ได้เป็นการโยนของ แต่มีการทำของเพื่อทำให้เรา
บอกครับ
เจอเหตุการณ์แบบนี้
บอกครับ บอก
ถ้างั้นผมถามหน่อยอะ เนี่ยครูบาอาจารย์มาทำพิธีแล้วอะ แล้วก็ดีขึ้นแล้วด้วยนะ ทำไมมันถึงกลับมาอีก?
แกล้งต่อค่ะมีการแกล้งต่อ แกล้งต่อในที่นี้หนูมองว่ามันคือการเติมของแหละพี่เจ
แล้วการที่เรามาทำพิธี ผม ผม ผมมองต่อนะ ถ้าทำพิธีปกติอะอาจารย์โอ เวลาทำพิธีอะ อาจารย์โอก็ต้องมีการป้องกันพื้นที่ด้วย
อือฮึ
ซึ่งการจะทำของต่อมันก็ยากนะ
ก็ใช่
แต่ถ้าตามหลักการทำต่อได้ไหม?
มันแล้วแต่ศาสตร์นะพี่เจ
ครับ
ของแต่ละครูบาอาจารย์นะเวลามาทำ
อืม
ว่ามีการป้องกันได้แค่ไหน
อือฮึ
มากน้อยแค่ไหนอันนี้เราก็ตอบไม่ได้
ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นบางบางคนมาทำบางท่านบางท่านอาจจะลืมก็ได้
อืม
มันก็เป็นไปได้
ลืมที่จะ
ป้องกัน
ป้องกันให้
ใช่ มันก็เป็นไปได้ แต่ว่าอย่างตอกหมุดเนี่ยผมก็มองว่าเขาป้องป้องกันไว้ให้แล้ว
อืม
ทำทำอะไรไว้ให้แล้วหน้าร้าน
ครับ
อ่าครับคือป้องกันไอ้ ไอ้ข้างหน้าเรานี่แหละ
อืม
อ่าที่เขามาดูเหมือนลักษณะแก้ฮวงจุ้ยแต่เป็นลักษณะของเขาและการที่เติมของเข้ามามันก็เลยแปลก
ครับ ก็ ก็เลยแปลก ๆ ว่า เออ ทำได้ยังไง
ๆเออใช่
อะฮะ ๆ แต่ พอเราแก้ขายดี
ใช่ครับ
ขายดีวันเดียว ขายดี สอง วัน
ใช่ครับ
แล้วก็กลับไปแย่เหมือนเดิม
แล้วก็กลับมาอีกใช่ครับ แล้วก็
เออ
อ่า ที่ว่าที่ผมเอาข้อมูลแชตที่พระอาจารย์ท่านพิมพ์บอกลูกศิษย์
ครับ อืม
แล้วผมเองอะก็ผ่านไป หลังจากนั้นผมก็โทรไปหาลูกศิษย์ ลูกศิษย์ท่านก็บอก เอ๊ย ลูกศิษย์เขาก็บอกว่า "
ครับ
อ๋อ รู้แล้ว ลืมบอก ลืมโทรบอก พระอาจารย์ท่านบอกแล้วว่า เขาเติมของแล้ว
อืม
เขารู้แล้วว่าเราอะไปถอนของเขาออก
อ้อ
เขาก็ทำกลับมาใหม่แล้ว" ซึ่งผมก็ด้วยความที่ไม่เชื่อ
อา อืม
ไหนพี่แคปหน้าจอส่งให้ผมดูหน่อย
ครับ
เขาก็แคปหน้าจอ
ที่ครูบาอาจารย์พูดมา
ใช่ใช่ครับ คือผมก็มองเหมือน โอ้โฮ อย่างกับในหนังละครเลย
โอ้ ๆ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 
เขาก็แคปหน้าจอส่งมาให้ดู ซึ่งก็
ครับ
ก็ ก็เป็นจริงอย่าง อย่างที่พูดแล้วก็
อือฮึ ๆ
สถานการณ์ร้านก็ ก็เป็นอย่างนั้นจริง
ก็คือแย่ลง
ครับ
ๆ ใช่ครับ ผมก็เลยตัดสินใจ นั่นแหละครับที่ว่าปิดร้านไปก่อน
ทุกวันนี้ขออนุญาตถาม ยังคุยกับพระอาจารย์อยู่ไหม?
ไม่ได้ติดต่อเลยครับ
ทำไมอะ?
อืม
เหมือนไม่หายสักที
<chuckles> เหมือนอารมณ์เหมือนเรา ท่าน ผมอะคิด คิดว่าเดือนเนี้ย
ครับ
ถ้าไม่ดีขึ้นคงจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว แต่ใช่ครับ
เดือนนี้นะ
แต่ท่านน่ะบอกว่า "อยู่ได้ เชื่อเถอะ อยู่ได้
อืม ครับ
" ท่านก็ถามว่า "จะเอาแค่ไหนล่ะ?" คือตัวเราเองเราก็มองแค่ว่าพอที่จะจ่าย จ่ายภาระทั้งหมดเนี่ย แล้วเราเหลือเก็บเหลือกินสักนิดสักหน่อยเราพอแล้ว
อืม
คือแค่นั้นเราพอแล้ว
ครับ
ครับผม ท่านก็บอกว่า "อยู่ได้ เชื่อเถอะ ทำไปเถอะ
อืม
อยู่ได้
อืม อืม
" แต่ แต่ตัวผมเองน่ะครับ ก็คือเหมือน เหมือนไปมองธุรกิจอื่น ๆ แล้ว
ครับ
ก็คือเหมือน เหมือนเราก็มองว่า เฮ้ย ถ้าเกิด
เหนื่อยแล้วท้อแล้ว
ใช่ครับเหนื่อยแล้ว
ตอนที่เครียดๆคือเรานั่งอยู่บริเวณด้านนู้นอ่ะ
ใช่ตรงนี้เลยครับเนี่ย
อ่ะนั่งอยู่บริเวณด้านนี้
ครับ
แล้วก็เงยหน้าขึ้นมา
ครับ
เจอเงา
ใช่ครับ ยืน
รูปร่างใหญ่
ใช่ครับ ยืนบัง ยืนมอง เหมือน เหมือนอารมณ์เหมือนยืนมองเรา อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้วตกใจไหม
ก็ตกใจแป๊บเดียวอะครับคือคือผมไม่ไม่ค่อย
แล้วมันหายไปได้ยังไง
ใช่ครับ ก็หายไป เหมือนเห็นเป็นแวบ แวบเดียว แล้วก็
อ่า
แล้วก็หายครับ
นั่นคือผู้ชายที่อยู่ด้านหน้าร้านที่มานิกาเจอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าอย่างเงี้ยเขาเป็นใคร เขามาเพราะว่าเขาเป็นของหรือมาช่วยร้านหรือมาทำอะไร